นี่เนาะ มาค่ะ FC แม่เพ็ญกะบ่ไปไสบ่มาไสนะคะ กลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องคือเก่านะคะ ของวันที่ 3 มกราคม 2568 นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสรุปแนวทางลาวพัฒนาของอีกหลายๆ สำนักทุกสำนักที่แม่เพ็ญยังบ่ทันได้ลงคลิปให้นะคะ อยู่ในคลิปนี้ คลิปเดียวจบ เบิ่งให้จบนะคะ FC จะได้ครบทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะ ในคลิปนี้ค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้ FC ทางช่องมาเบิ่งผลงานงวดที่แล้วของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์กันก่อนว่ามีอาจารย์ใดเข้าแน่ บ่เข้าแน่ เฮาจะได้มาเทียบใส่กันนะคะ FC ว่างวดนี้เฮาจะเล่นหรือว่าจะนั่นอาจารย์ใดนะคะ เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทั้งทุกอาจารย์และก็แม่เพ็ญด้วยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณ FC ล่วงหน้าค่ะ เนาะ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ ขอให้โชคดี ร่ำรวย เงินทอง จับตัวใดไปซื้อก็ขอให้เข้าตรงๆ สามตัว สามตัวเด้อเนาะ แม่เพ็ญก็ได้เว้าหน้าเว้าหลังอยู่เนาะ เฮามาเบิ่งผลฮานอย <laughs> ผลฮานอยอีกแล้ว เฮามาเบิ่งผลลาวพัฒนาเนาะค่ะ งวดวันที่ 30 เลขหกตัวออกที่ 229 265 ห้าตัว 29 265 สี่ตัว 9265 สามตัวบน 265 สองตัวบน 65 และสองตัวล่างก็คือ 92 นะคะ FC เนี่ยค่ะ มาเบิ่งงวดที่แล้วของลุงโชคดีนะคะ ลุงโชคดีให้มา เลขในตารางเข้าบ่จ้า FC เลขในตารางเนาะ บ่มี 2 บ่มี 5 นะคะ ก็เลยบ่เข้าเนาะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดมาอยู่นะคะ มา 6 จับคู่ก็บ่เข้าเด้อจ้าเนาะ หลักร้อยก็หลุดเนาะ บ่เข้าค่ะ ส่วนสุดใจพารวยวิ่งรูด 9 กับ 8 มาตัวรอง 9 เนาะ 92 มาล่าง แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์วิ่งรูดเด่นที่ 2 รอง 0 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดมาตัวเด่นนะคะ จับคู่บ่เข้านะคะ พ่อเกรียง 1 กับ 2 กับ 3 2 มานะคะ FC จับคู่เข้าชุดรองเนาะค่ะ 29 เลขออก 92 ล่างนั่นเองนะคะ ของพ่อเกรียงเข้านะคะ งวดที่แล้วเนาะ เขาฝากมา 7 กับ 8 บ่เข้าค่ะ ตาปากน้ำโพ 1 กับ 4 บ่เข้านะคะ FC แม่หลิวพารวย 5 กับ 8 มาที่ 5 จับคู่เข้าชุดรองก็คือ 56 นั่นเองนะคะเนาะ นี่ค่ะ 569 เลขออก 265 เนาะ เสียดายเนาะ เพิ่นจับคู่หลักร้อยบ่เข้า ส่วนอาจารย์ไสว 2 กับ 5 ก็มาทั้งสองตัว 2 มาล่าง 5 มาบน จับคู่เข้าที่ 56 เนาะ เลขออก 65 บนเนาะ ส่วน 2 นะคะ จับคู่ฮอดแต่ 28 บ่ฮอด 29 ซ้ำเนาะ คันซั่นเข้าบนล่างเนาะ ส่วนพ่อช่างคม 8 กับ 9 มา 9 นะคะ นี่ค่ะ 92 ตรงๆ ล่างเนาะ พ่อช่างคม เพราะว่าแม่เพ็ญได้ลงคลิปให้ไปแล้วนะคะเนาะ แต่ว่าบ่ได้เอาไปเทียบให้เบิ่งเนาะ เนี่ยค่ะ งวดนี้ลงไปแล้วนะคะ ตามถึงที่ให้เลย อาจารย์ต้อยนำโชค อ่ะ หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะมาแจ้งข่าว FC ทางช่องของอาจารย์ต้อยนำโชคนะคะ ใบแรกเนาะ ให้ชุดแรกนี่ เพิ่นว่าขอยกเลิกนะคะ เพราะว่าคำนวณให้ตั้งแต่วันที่ 1 เนาะ มันก็เลยผิดเพี้ยนไป เพิ่นก็เลยคำนวณมาใหม่ สูตรใหม่ของปี 68 นะคะ เพิ่นว่าชุดนี้ไม่เอานะคะ เอาตัดทิ้งไปเลยที่แม่เพ็ญลงคลิปให้ก่อนหน้านี้นะคะ ไม่เอาค่ะ FC เนาะ อ่ะ เฮาก็มาเอาชุดนี้ค่ะ นี่ค่ะ อาจารย์ต้อยนำโชค ปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ปี 68 นะคะ FC ปีใหม่ค่ะ ให้มาแล้วสูตรใหม่ วิ่งรูดเด่นที่ 2 3 8 เนาะ เลขติดมี 0 1 5 จับคู่ได้ที่ 30 80 52 35 85 21 เนาะ ส่วนเลขดับงวดนี้ 7 เม็ดเดียวนะคะ FC เลขดับงวดนี้ 7 เม็ดเดียวนะคะ บนล่างเนาะ อ่ะ ลองเบิ่งค่ะ ปีใหม่เพิ่นปรับเปลี่ยนสูตรใหม่เนาะ มาเบิ่งนำกันค่ะว่าจะเข้าหรือจะหลุดเนาะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวที่ทุกเซียนทุกอาจารย์ให้มา ก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดนะคะ FC เนาะ มาต่อที่ของแม่หลิวพารวย งวดนี้วิ่งรูดบนล่างที่ 3 กับ 9 นะคะ ชุดวินมี 0 1 3 7 8 9 ชุด 3 ตัวบนเนาะ มี 01 101 แล้วก็ 379 039 ชุดเน้น 2 ตัวก็จะมี 79 39 37 90 01 ชุดรอง 70 98 70 98 17 แล้วก็ 19 นะคะ ของแม่ลิ้วพารวย งวดที่แล้วแม่ให้วิ่งรูด 5 กับ 8 นะคะ 5 มาบนเนาะ 5 มาบน แต่ว่าแม่จับคู่เข้าให้ชุดรองนะคะ 56 เลขออก 65 บนเนาะ เพิ่นจับคู่ให้เข้าชุดรอง ชุดเน้นบ่เข้า เข้าชุดรองนะคะ 9 ก็มีแต่ 90 กับ 96 เนาะ บ่มี 92 เลยเนาะ อ่ะ บ่เป็นหยัง งวดนี้สู้ต่อ ให้มา 3 กับ 9 ชุดวินมี 013 789 ชุด 3 ตัวบน 101 379 039 ชุดเน้น 2 ตัว 79 39 37 90 01 ชุดรอง 70 98 17 และ 19 นะคะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอของอาจารย์ต้อยนำโชค แล้วก็ของแม่ลิ้วพารวยนะคะ FC ตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางเนาะ จะเด่นจะดับก็เป็นแค่แนวทางนะคะ FC พิจารณากันเอาเด้อ ก่อนจะเสี่ยงซื้อนะคะ แม่เพ็ญก็มีหน้าที่นำเสนอ ทุกๆ เซียน ทุกๆ อาจารย์ก็มีหน้าที่คำนวณแล้วก็ส่งมาให้นะคะ FC เนาะ อ่ะ ผิดถูกบ่ว่ากันเด้อจ้าเนาะ เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันคือเก่านะคะ ไปต่อค่ะ ของอาจารย์ไสว วิ่งรูดบนล่างงวดนี้ 0 เม็ดเดียวนะคะ งวดนี้ 0 เม็ดเดียว จับคู่ 04 05 06 07 08 และ 78 นะคะ FC ผู้ใดมัก 0 ก็รูด 0 ไปเลยนะคะ งวดนี้นะคะ ของอาจารย์ไสวเนาะ ส่วนงวดที่แล้วอาจารย์ให้วิ่งรูด 2 กับ 5 มาทั้ง 2 ตัว จับคู่เข้าที่ 56 หรือว่า 65 นั่นเองบนเนาะ ผู้ใดรูดตัวใดก็ได้คือกันเนาะ ได้เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะคะ FC อ่ะ ส่วนงวดนี้วิ่งรูด 0 เม็ดเดียว 04 05 06 07 08 และ 78 นะคะ มาต่อที่สุดใจพารวย งวดนี้วิ่งรูดเด่น 3 รอง 6 ชุดวินมี 2 3 4 5 6 7 เนาะ จับคู่ 25 26 27 35 36 37 45 46 47 เน้นให้ 3 คู่ก็คือ 35 36 และ 37 ชุด 3 ตัวบน 236 เน้นเนาะ รองมาก็คือ 547 นะคะ ของสุดใจพารวยนะคะ ส่วนงวดที่แล้ววิ่งรูดเข้าตัวรองเนาะ จับคู่บ่เข้า งวดนี้ให้มาใหม่แล้ว เด่น 3 รอง 6 ชุดวินมี 2 3 4 5 6 7 นะคะ จับคู่มี 25 26 27 35 36 37 45 46 47 ชุดเน้น 35 36 และ 37 ส่วนชุด 3 ตัวบน เน้นที่ 236 รอง 547 นั่นเองนะคะ มาแคปหน้าจอเอาของอาจารย์ไสวแล้วก็สุดใจพารวยกันค่ะเนาะ ลาวพัฒนาของอาจารย์ไสวและสุดใจพารวยนะคะ ได้กันหรือยัง ไปต่อเนาะ มาต่อที่ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ วันนี้วิ่งรูดบนล่างอาจารย์ให้เด่น 9 รอง 6 เนาะ หลักร้อยมี 6 กับ 9 หลัก 10 มี 9 กับ 6 เน้น 6 หลักหน่วยมี 6 9 2 เน้น 9 กับ 2 จับคู่ชุด 3 ตัวบน 969 662 แล้วก็ชุด 2 ตัว 96 66 99 69 แล้วก็ 92 62 นั่นเองเนาะ เน้น 4 คู่ 66 99 69 และ 62 นะคะ FC ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะ ตัววิ่งตัวรูดงวดที่แล้วเข้าเด่น เข้าตัวเด่นเนาะ 2 ล่างเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า งวดนี้เด่นที่ 9 รอง 6 นะคะ หลักร้อยมี 6 กับ 9 หลัก 10 มี 9 กับ 6 หลักหน่วยมี 6 9 2 จับคู่ชุด 3 ตัวบน 969 662 ชุด 2 ตัว 96 99 92 66 69 62 เน้นที่ 66 69 62 และ 99 นะคะ FC นี่ค่ะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะ ไปต่อค่ะ พ่อเกลี้ยงงวดนี้วิ่งรูดเด่นมาที่ 4 5 6 นะคะ เด่นมาที่ 4 5 6 จับคู่ 50 60 63 62 94 96 ชุดรอง 86 53 54 และ 72 นั่นเองค่ะ เนาะ ของพ่อเกลี้ยงค่ะ ส่วนงวดที่แล้วของพ่อวิ่งรูดเด่นมา 1 2 3 มาที่ 2 นะคะ จับคู่เข้าชุดรอง 29 เลขออก 92 ล่างเนาะ นี่ค่ะ ส่วนงวดนี้เด่นมา 4 5 6 ชุดเน้น 2 ตัว 50 60 63 62 94 96 แล้วก็ชุดรองก็จะมี 86 53 54 และ 72 นั่นเองค่ะ เนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะ แล้วก็พ่อเกลี้ยงค่ะ แคปหน้าจอจ้า ไปต่อเด้อจ้ะเนาะ มาต่อที่ตาปากน้ำโพ ลาววันนี้วิ่งรูดบนล่างที่ 9 กับ 2 ชุด 3 ตัวบน 932 ชุด 2 ตัวมี 93 92 32 97 90 27 และ 20 90 จะซื้อได้บ่น้อมื้อนี้เนาะ น่าจะซื้อบ่ได้เนาะ เพราะว่า อ่ะ ส่วนงวดที่แล้ว ของตาให้ 1 กับ 4 วิ่งรูดหลุดนะคะ จับคู่ก็หลุด ส่วนงวดนี้ตาให้วิ่งรูดที่ 9 กับ 2 ชุด 3 ตัวบน 932 ชุด 2 ตัว 93 92 32 97 90 27 แล้วก็ 20 นั่นเองค่ะเนาะ มาต่อที่เขาฝากมาวิ่งรูดบนล่างให้มา 0 กับ 1 ชุด 3 ตัวบน 015 104 ชุด 2 ตัว 04 05 14 และ 15 นั่นเองนะคะ ส่วนงวดที่แล้วเขาฝากมาให้วิ่งรูด 7 กับ 8 หลุดนะคะ บ่เข้า จับคู่ก็หลุดเนาะ ส่วนงวดนี้ให้มาใหม่แล้ววิ่งรูด 0 กับ 1 ชุด 3 ตัวบน 015 104 ชุด 2 ตัว 04 05 14 15 นะคะ นี่ค่ะ มาแคปหน้าจอเด้อจ้า แนวทางลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพ และเขาฝากมานะคะ อ่ะ ได้แล้วไปต่อเด้อจ้ะ ปิดคลิปด้วยของลุงโชคดีงวดนี้ เอาไหมค่ะ FC งวดที่แล้วหลุดนะคะของลุงเนาะ งวดนี้มาแล้วเลขในตารางมี 789 0352 เนาะ ส่วนวิ่งรูดมีเด่น 7 รอง 8 เนาะ งวดนี้วิ่งรูดเด่น 7 รอง 8 ชุด 2 ตัวมี 27 53 75 05 70 37 20 30 ชุดกัน 52 29 97 เนาะ ชุด 2 ตัวก็จะเน้นที่ 4 คู่ 75 05 20 30 นะคะ ส่วนหลักร้อยงวดนี้มี 4 ตัว 3570 เน้นที่ 5 เม็ดเดียวเนาะ ชุด 3 ตัวบน 573 572 503 502 นั่นเองค่ะ ชุด 4 ตัว 0573 แล้วก็ 0572 เขียนผิดค่ะ 73 สองเทื่อเนาะ 0572 2 เด้อค่ะ FC เนาะ 2 ค่ะ โอ้ย เขียนไว้ซะ มันสกปรกโพดเนาะ อ่ะ 0572 นะคะ FC ส่วนงวดที่แล้ววิ่งรูดมา 6 เนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า เลขในตารางก็หลุดนะคะ บ่เข้าเด้อจ้ะเนาะ งวดนี้ให้มาใหม่ เลขในตารางมี 789 0352 วิ่งรูดเด่นที่ 7 รอง 8 จับคู่ชุด 2 ตัว 27 57 75 05 70 37 20 30 เนาะ เน้นสี่คู่ 75 05 20 30 ชุดกันมี 52 29 และ 97 หลักร้อยมี 3570 เน้นที่ 5 ชุดสามตัวบน 573 572 503 502 ชุดสี่ตัว 0573 แล้วก็ 0572 นั่นเองเนาะ อ่ะ มื้อนี้ได้ครบจบทุกสำนักเนาะ อ๋อ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะไปตามเลขธูปของแม่หรือว่าเจ๊แดงให้คลิปต่อไปนะคะ FC เพิ่นมาแต่ไปร่วมงานประชุมอยู่โรงเรียนมาละบุเนาะ ถ้าเพิ่นมาเดี๋ยวแม่เพ็ญจะไปตามให้นะคะ เลขธูปของเจ๊แดงขอแนวขอลาวพัฒนาจากไอ้ไข่นะคะ เดี๋ยวจะไปตามให้เนาะ เพื่อเป็นแนวทาง FC ว่าอยากได้บ่ คันอยากได้คอมเมนต์ใต้คลิปมา แม่เพ็ญจะไปตามให้นะคะ แม่เพ็ญจะไปตามให้เด้อค่ะเนาะ ถ้าว่าบ่อยากได้ แม่เพ็ญจะบ่ตามให้ คอมเมนต์ใต้คลิปมาให้แม่เพ็ญเด้อจ้า อ่ะ คลิปนี้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ แตกสามตัวตรงค่ะ ขอให้ผู้ให้และผู้รับจงมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ มีแต่สิ่งดีๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ